เปิดเผย Sony Xperia 17 กลั่นเสียงที่เป็นไปได้ที่สุด ในการถ่ายภาพมือถือ กล้อง 50MP พร้อมแบต 5,000 mAh ที่จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่อีกต่อไป Sony Xperia 17 เป็นเครื่องมือถ่ายภาพที่มีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งกล้องหลักที่มีคุณภาพสูง และแบตเตอรี่ที่มีความหนาแน่นที่สุด ในเครื่องมือถ่ายภาพในตอนนี้มาดูว่าเครื่องมือนี้มีอะไรบ้างกัน Xperia 17 มีกล้องหลักที่มีคุณภาพสูงกว่า Google Pixel ที่มีกล้อง Exmor RS ของ Sony ที่มีความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซล และมีกล้อง Wide ที่มีความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้องเลนส์มุมกว้างที่มีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล หน้าจอของเครื่องมือนี้เป็น OLED ขนาด 6.1 นิ้ว มีความละเอียด Full HD และมีอัตราการเปลี่ยนแปลงภาพถึง 120 Hz ทำให้การใช้งานหน้าจอเป็นไปอย่างสมจริงมีการป้องกันโดย Corning Gorilla Glass Victus 2 และใช้เซ็นเซอร์ Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 พร้อม RAM 8GB และภาษี 128GB ที่สามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง 2TB ด้วยการใช้ microSD แบตเตอรี่ของเครื่องมือนี้มีความหนาแน่นถึง 5,000 mAh ที่สามารถใช้งานได้ตลอดวัน และมีการอัปเดตถึง Android 15 ที่มีความปลอดภัยมากขึ้น เครื่องมือนี้มีขนาด 167 x 74 x 8.3 มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก 168 กรัม มีการเชื่อมต่อ 3.5 มิลลิเมตร และมีการป้องกันน้ำและฝุ่น IP65 68 Xperia 17 มีราคา 449 ดอลลาร์ หรือประมาณ 16,700 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับเครื่องมือถ่ายภาพที่มีคุณภาพสูง และแบตเตอรี่ที่มีความหนาแน่น ข้อมูลเพิ่มเติม Sony Xperia 18 หน้าจอ OLED 6.1 นิ้ว มีความละเอียด Full HD และอัตราการเปลี่ยนแปลงภาพ 120 Hz การป้องกันโดย Corning Gorilla Glass Victus 2 เซ็นเซอร์ Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 RAM 8GB ROM 128GB พร้อมการเพิ่มขึ้นได้ถึง 2TB ด้วย microSD กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้อง Wide 13 ล้านพิกเซล กล้องเลนส์มุมกว้าง 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 mAh การป้องกันน้ำและฝุ่น IP65 68 อัปเดตถึง Android 15 โอเห็นไหมว่าเครื่องมือนี้มีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างไร แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น และยังมีข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย คุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่เครื่องมือถ่ายภาพจะมีกล้องและแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพสูงขนาดนี้ มาพูดคุยกันในกลางคนเถอะ